มาอมยิ้มพริ้มไปกับความน่ารักของทิวัตถ์และลิลินจากลีลาวดีเพลิงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว คู่นี้เจอเหตุการณ์ระทึกจนต้องติดอยู่ในป่าตามลำพัง งานนี้โรคเห็นอกเห็นใจก็บังเกิดแล้วค่ะ จากคนเคยเกลียดเห็นหน้าไม่ได้ต้องมีปากเสียง กามเทพก็แผลงสอนรักให้ปักอกทั้งคู่เปลี่ยนมาเป็นคู่หวาน เห็นสีหน้าแววตาแบบนี้ของทิวัตถ์รู้เลยว่าตกหลุมรักลิลินเข้าแล้วแน่ๆค่ะ
ลาลา
ส่วนช็อตนี้น่ารักแบบวิวๆดูแล้วหนาวแทนธันวาสุริยจักรและทับทิมอัญญรินเลยค่ะ
ลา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 
มองอะไร
ผมสัญญาก็ได้ ว่าผมจะไม่มองคุณอีก
หลายๆ ฉากที่ธันวาทำให้แฟนละครยิ้มตามไปกับมุมน่ารักน่ารักของทิวัตถ์โดยเฉพาะฉากที่หาโอกาสมาเจอกับนางเอก เจอหน้าปุ๊บถึงกับลืมทางกลับบ้านเลยค่ะ
ผมไปก่อนนะ
บาย คุณ
อะไรนะ
คือ ลานจอดรถอะไปฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ฉากนั่งเพ้อนั่งคิดถึงสาวธันวาก็ทำให้แฟนๆละครใจละลายอยากเป็นลิลินกันเป็นแถวธันวาถ่ายทอดบทหนุ่มขี้อายที่ปากไม่ตรงกับใจได้ชวนขำมากๆค่ะ
อารมณ์ดีอะไรกันวิน โปรเจกต์อะไรเนาะที่ทำให้วินเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เรื่องงานนะครับ
คุณลินล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
สวยครับ ผมหมายความว่า คุณลิลินเขาสบายดีครับ
วินดูแปลกๆนะ
คือพอดีผมเครียดเรื่องงานมากเลยครับแล้ว ก็เลยไม่ทันได้ฟังคำถามแม่ต่าย
แม่หมายถึงที่วินพูดถึงคุณลินต่างหาก
เชื่อเหอะว่าเวลาที่ใครคู่ไหนสักคู่หนึ่งที่แบบกัดกันบ่อยๆแล้วพอเวลารักกันอ่ะผมว่ามันหวานมากนะต้องดูตอนท้ายๆว่าแบบพระเอกกับนางเอกพอคลิกกันแล้วมันจะหวานมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย